เพื่อนๆคะนี่เป็นต้นชาแมวนะคะ ต้นชาแมวตอนนี้กำลังออกดอกสวยงามเลยค่ะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบนะคะ ชื่นชอบของบับเบิลบีค่ะ บับเบิลบีก็จะมาดูดน้ำหวานที่ต้นชาแมวทุกวันเลยนะคะ ที่ติดใจนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ เป็นแล้วกินแล้วเมาหรือเปล่านะคะ เมาแล้วอารมณ์ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ดูชัดๆนะคะบับเบิลบีนะคะบับเบิลบีเป็นผึ้งที่ใจดีนะคะ ถ้าเราไม่ไป จับตัวเขาโดยบังเอิญหรือไปทำร้ายเขาอยู่ใกล้เขาก็ไม่ทำร้ายเรานะคะ เพื่อนๆจ้ะเพราะว่า แจงก็เนี่ยแหละค่ะนัวเนียพัวพันอยู่กับพวกเขานี่แหละค่ะ เห็นไหมคะอืม ให้ดูชัดๆนะคะ อืม บับเบิลบีบับเบิลบีเขาบอกว่าอย่ากวนฉันฉันจะกินเอาไปแล้วค่ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยค่ะ ให้ดูนะคะ มีสามต้นนะคะเพื่อนๆ ต้นหนึ่ง ส่วนนี้จะเป็นนางเอกนะคะ ส่วนสองต้นก็จะเป็นนางรองนะคะ อืม เป็นราชินีและก็สนมค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย